อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนแหล่เป็นที่พึ่งของตน เกิดเป็นคน อย่าจนจิต คิดพึ่งเขา ปิดแบบเขาคำโบราณเทียนขันไข อันคนอื่นหมื่นแสนในแดนไตร พึ่งไม่ได้สักกี่วัน ก็พลันมอน คิดตั้งตนของตน พึ่งตนเถิด เป็นดีเลิศพุทธองค์ทรงสั่งสอน เป็นที่พึ่งดำรง คงถาวร และแน่นอน พึ่งได้ดั่งใจปอง ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟัง ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ FM 88.5 และความถี่ 102.0 Mhz ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้า เช้านี้ก็เป็น วันเสาร์แรกของเดือนตุลาคม 2565 ช่วงนี้ ฝนฟ้าก็ เริ่ม กลับมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ พักหายไปหลายวัน ก่อนหน้านี้ก็ ร้อนจัด แต่ว่าช่วงนี้นี่ ได้รับอิทธิพลจากพายุโนรู เรามีชื่อพายุให้ได้ยินกันทุกๆปี แต่ละปีก็ชื่อแตกต่างกันไป ถามว่า ชื่อพายุหรือว่า ชื่ออุบัติภัย ทางธรรมชาตินี่ มีได้อย่างไรมาได้อย่างไร โดยมากนี่ชื่อเหล่านี้จะมาจากคนที่พบเจอเป็นครั้งแรก หรือว่า หน่วยงาน องค์กรที่เขา มีชื่อเรียกแต่เดิมมา มันหยัดศัพท์ขึ้นมาเพื่อให้จำได้ง่าย อย่างเช่นถ้าเกี่ยวกับ ลมฝนดินฟ้าอากาศ กรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็จะมีชื่อต่างๆให้เราได้รู้จัก ส่วนถ้าไปใน เรื่องอื่นวงการอื่น เขาก็จะมีชื่อมีฉายา เพื่อให้เรียกง่าย เข้าใจง่าย อันนี้เป็น สมมุติที่โลกได้กำหนดขึ้นเป็นชั่วครั้งชั่วคราว เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแปรไป บางชื่อเราก็จำได้บางชื่อเราก็ ลืม <laughs> ก็เป็นธรรมดา เพราะว่าเป็นสิ่งสมมุติ ฉะนั้นเวลาเราทำความดีนี่ โดยมากบางคนบางท่านก็อยากจะ จารึกชื่อไว้ในพระพุทธศาสนา ตรงนี้ก็ขอบอกญาติโยมทำความเข้าใจว่าการที่คนเราอยากมีชื่อฝากไว้ในพระพุทธศาสนา มันก็มองได้หลายแง่มุม มองในแง่มุมที่ดีก่อน แง่มุมที่ดีก็คือเพื่อเป็นกำลังใจ เป็นแบบอย่าง เป็นความภาคภูมิใจ ของบุคคลนั้น ของตระกูลนั้น หรือว่าของกลุ่มชนที่เกี่ยวข้องในการทำบุญแต่ละครั้ง นับว่าเป็นเรื่องที่ดี ส่วนเรื่องที่อาจจะเป็นแง่ลบ ก็คือถ้าเกิดว่า ทำบุญครั้งคราวไหนไม่มี การประกาศชื่อ ก็จะรู้สึกว่าไม่ได้บุญเต็มที่ อย่างนี้ ก็ถือว่า เป็นลักษณะ ที่ อกุศลในทางจิต บุญหายไป ส่วนหนึ่ง <laughs> ฉะนั้นก็ให้เรามองได้หลายแง่นะเพราะว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ วิภัชวาท ก็คือจำแนกแยกแยะ ไม่ได้ ฟันธงลงไปตรงๆในบางเรื่องว่าต้องเป็นอย่างนั้นเท่านั้น ต้องเป็นอย่างนี้เท่านี้ เพราะฉะนั้นต้องใช้ปัญญา ในการเข้าหาศาสนา จึงจะปฏิบัติได้ถูกต้อง พอพูดถึงการฝากชื่อไว้ในพระพุทธศาสนานี่มี ญาติโยมท่านผู้ฟังท่านหนึ่ง ก็คือ โยมเปี่ยมสุขศักดิ์ โยมเปี่ยมสุขศักดิ์บันโยบันนาสวน ตอนนี้ชอบมาวัดบานสวนเวลาวันพระ ชอบฟังธรรมา เวลานอกจากนั้นก็ฟังวิทยุรายการ จากทางสถานีวิทย์ลานเสวัดลานเส โดยเฉพาะช่วงธรรมาก่อนนอนก้องท่านอาจารย์พระครูศาสนกิจจาธร โยมเปี่ยมสุขศักดิ์นี่ กว่างติดตามเป็นประจำเลย เหมือนกับคุณแม่เครือนพนายัง ที่ฟังไม่คาดเลย แล้วคุณโยมเปี่ยมนี่ชอบทำบุญโดยฝากผ่านอาตมา เนี่ยก็ฝากมาบ่อยมาก บางครั้งอาตมาก็ได้เจออาจารย์พระครู ก็ได้ให้เร็ว แต่บางทีไม่ได้เจอก็ให้ช้า ก็เลยนึกเมื่อวานนี้นึกได้อยู่อย่างหนึ่งว่า ที่จริงเรามี แอปของธนาคารนี่สามารถโอนกันได้ แต่ว่าต้องให้เจอโยมเปี่ยมก่อน ถ้าเจอแล้วต้องคุยว่าทีหลัง ถ้าฝากอาตมากว่าจะไปวัดลานแซะหรือว่าเจออาจารย์พระครูบางครั้งด้วยกิจภาระหน้าที่หลายอย่าง ท่านอยู่วัดบ้างไม่อยู่วัดบ้างอาตมาก็มีกิจนิมนต์ไปข้างนอก ไปสอนหนังสือสอนนักเรียนสอนนักธรรม ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้เจอ เพราะฉะนั้นถ้าโอนน่าจะง่ายกว่า แต่ต้องแจ้งให้ เจ้าภาพทราบด้วย นะว่าใช้วิธีการนี้กว่า อันนี้ฝากมาล่าสุดนี้ร่วมทำบุญทอดผ้าป่า ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ ที่วัดอินทราวาส อ๋อนี่ ไม่ทราบเมื่อไหร่นะเขาทอดผ้าป่า แล้ววันก่อน ฝากทำบุญซื้อที่ดิน อันนู้นให้ไปแล้วไปเจออาจารย์พระครูที่บ้านสวนโหนดตอนนั้น นี่แล้วก็วงเล็บด้วย ว่า ถ้าพระคุณเจ้ารับแล้ว แจ้งให้ทราบในรายการธรรมะก่อนนอนด้วย <laughs> ฝากท่านอาจารย์พระครูแจ้งด้วยนะโยมในบ่ายใจ <laughs> โยมอยากได้ยินเจอตัวเองออกวิทยุ เมื่อก่อนนี่เรา จะเห็นได้ว่า ถ้าใครได้ออกทีวีหรือว่าใครได้ออกโทรทัศน์นี่เราจะดีใจมาก ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้วนะยุคทีวีขาวดำนะ ตอนนั้นนะ เวลา มี รายการโทรทัศน์ ช่อง 3 ช่อง 7 ช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 9 ช่อง 11 เขามา สมมติเขามาทำข่าว ที่บริเวณแถวแถวบ้านเรา หรือว่าเรามีโอกาส ไปกรุงเทพมหานครแล้วไปเดินผ่านกล้องรู้ว่าเดี๋ยว คืนนี้ก็จะนำไปออกรายการโทรทัศน์ ก็จะบอกคนทั้งหมู่บ้านเลยเฮ้ยมาเลยนะวันนี้เราได้ออกโทรทัศน์แล้ว <laughs> ก็ไปเฝ้าหน้าจอกันนั่งดูบางทีก็แวบเดียว ประมาณ 2-3 วิก็โอ้ดีใจ นักหนาเลย เรียกเรื่องของปีติ นะ แต่นี่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปปีติอย่างนี้ นะก็เป็นธรรมชาติ ส่วนปีติในบุญอาจจะอยู่ ได้ ยาวกว่าปีติแบบดีใจ เหมือนได้ออกโทรทัศน์หรือได้ออกวิทยุ ปีติในธรรมก็คือเราสามารถจะ สร้างให้เกิดขึ้นตอนไหนก็ได้ถ้าเรานึกถึงบุญกุศล หรือว่าเราปฏิบัติเลยเดี๋ยวนี้ก็ได้ ท่านผู้ฟังนั่งสมาธิ ทำจิตสงบ สักพักก็จะเกิดปีติเนี่ยอย่างนั้น เป็นปีติที่ อยู่ในธรรม รวมความว่าเราต้องทำความดีนะแม้ว่า จะมีผู้ประกาศความดีบ้างไม่ประกาศบ้างก็ขอให้ทำความดีต่อไป ถึงใครไม่รู้อย่างน้อยเราก็รู้เองสบายใจเอง เพราะว่า อย่างน้อยพระผู้มีพระภาค ก็ทรงเป็นที่พึ่งหลักของเราอยู่แล้ว ส่วน ที่พึ่งนอกจากพระรัตนตรัยแล้วอย่าง พุทธภาษิตที่ขึ้นตอนต้นว่าอัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนหมายความว่า เบื้องต้นเราพึ่งพระรัตนตรัยก่อน แต่เมื่อเรามีสติปัญญา สามารถดำเนินชีวิตได้ด้วยนำหลักธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้ามาใช้ เมื่อนั้นเราก็จะรู้จักการพึ่งตนเอง โดยการนำหลักธรรมนั่นแหละไปใช้ให้ถูกต้อง ถูกที่ถูกบุคคล ถูกเวลา ก็เท่ากับว่าได้ใช้ธรรมะ พอพูดถึงเวลานี่ช่วงนี้ ใกล้เข้ามาแล้ว แรงมันรอแกก็แล้วแกออกช้าแล้ว <laughs> ก่อนออกพรรษานี่ก็ ทุกปี ก็จะมีการสอบนักธรรม นักธรรมชั้นตรี ส่วนนักธรรมชั้นโทชั้นเอกนี่สอบหลังจากออกพรรษาไปแล้ว ปีนี้นักธรรมชั้นตรีกำหนดสอบวันที่4ถึง7ตุลาคม อย่างคณะสงฆ์3อำเภอก็สอบที่ วัดสุวรรณวิชัย ควนขนุนป่าพยอม ศรีบรรพต ก็พระภิกษุประมาณ100รูป ก็ญาติโยมท่านผู้ฟังอยากจะร่วมบุญถวายน้ำปานะก็ ขอเชิญเจริญพรได้วันที่4ถึง10ตุลาคมนี้ ในส่วนของพระคุณเจ้าที่เป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการ หรือว่าผู้ที่มีตำแหน่งได้รับเงินนิตยภัต ก็ทุกปีเหมือนกัน ทาง คณะสงฆ์ก็ ขอความเมตตา <laughs> ร่วมกันทำบุญ ในกิจการงานการศึกษาในส่วนนี้ เรื่องของการเรียนและเรื่องของเวลา เวลาสอบนี่กำหนดแน่นอนได้แต่ว่าเวลาเรียนนี่บางครั้งไม่แน่นอน อาตมาเองนี่สอนทั้ง นักเรียนที่โรงเรียนแล้วก็สอนพระ ที่วัด สอนอยู่ที่วัดเขาอ้อ คือตกลงกติกากันไว้กับท่านเจ้าวาดก็คือท่าน พระปลัดวิเชียร ศีลโชโต เจ้าวาดวัดเขาอ้อว่า ปีไหน วัดใครมีนักเรียนมากเราก็จะไปเปิดสำนักเรียนที่นั่นกัน เมื่อก่อนวัดบ้านสวนนี่มีพระจำพรรษามาก เกือบ20 รูป แต่พอ มาช่วงหลังยุคหลังนี่คนบวชน้อยลงน้อยลง ก็ไม่ถึง20ละ จำพรรษาไม่ถึง20ทีนี้ ก็ตกลงกับวัดเขาอ้อว่าถ้าที่ไหนมีพระจำพรรษามากกว่าเปิดการเรียนการสอนที่นั่น ก็เมื่อก่อน สอนที่วัดบ้านสวนแต่ว่า 2-3 ปีหลังนี่ วัดบ้านสวนแพ้จำนวนวัดเขาอ้อตลอดเพราะเขาอ้อนี่ก็บวชกัน เยอะทุกปี เพราะเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์อาจจะบวชแก้บนบ้างบวช ประเพณีบ้าง หรือบวชศรัทธาบ้าง ก็เลยไปสอนที่นั่น ที่บอกว่าเวลาน้อยนี่เนื่องจากว่า ตกลงกัน ในจำนวน4วัดนี้ บ้านสวนภูเขาทองดอนศาลาเขาอ้อ หรือวัดที่มาร่วมเรียน ถ้าวัดใดวัดหนึ่ง มีงานศพ ก็ หยุดการเรียนการสอนไป1วัน แล้วก็ปกติวันพระนี่จะหยุดเป็นหลักอยู่แล้ว อีกวันหนึ่งก็คือวันที่อาตมา ไปสอนนักเรียนที่โรงเรียน และอีกวันหนึ่งก็คือวันที่อาตมามีกิจนิมนต์ไปแสดงธรรมหรือไปเทศน์ <laughs> เนี่ยดูก็ อาทิตย์หนึ่งก็หยุดไปหลายวันนะ พอรวมๆแล้ว3 เดือน ตลอดพรรษาเวลาเรียน ก็ ถือว่าไม่มากนะ ถ้าจะเรียนให้แตกฉานเข้าใจในทั้ง4วิชา ธรรมวิภาค พุทธประวัติ วินัยมุข แล้วก็วิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม นี่เรียงความนี่เรียนหลังเพื่อน3 เดือนนี่เวลา ไม่มากถ้าใช้แตกฉานแต่ว่าก็สอนทันทุกปีนะ ถ้าดูว่าเวลาน้อยก็ รีบรวบรัดสอน อธิบายให้ กระชับ เน้นดูก็สอบเก่าๆเพื่อให้สอบได้พอสอบผ่าน แต่ถ้าจะต้องเอาถ้าอยากได้ความรู้จริงๆนี่ต้องไม่รีบ <laughs> ยิ่งถ้าได้มีโอกาสได้ ศึกษาปฏิบัติไปนานๆหลังจากออกพรรษาแล้วไม่ชิงลาสิกขากันไปซะก่อน แต่นี่ไม่เลย บางฐานนี่เล่วันไปเลย วัวจ้าเลย พอเดือนสุดท้ายนี่ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว คิดไปแล้วว่าทึกเลยไปทำไร <laughs> วางแผนไว้แล้ว คนที่มีงานมีการนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายที่จะคิดวางแผน แต่บางคนที่ ไม่มีงานมีการ ก็คิดจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ก็มี แต่ก็ยังดีนะที่ได้บวช ก็ต้องขออนุโมทนาบุญขอบคุณ ใน การบำเพ็ญ กุศล ด้วยการบวชของทุกรูปทุกท่านด้วย ยิ่งถ้าได้สอบด้วยก็ถือว่า ได้ตอบแทนคุณ ข้าวแกงของญาติโยม คุณของวัดที่เราอยู่อาศัย เพราะเคยได้ยินพระบางรูปท่านพูด มีทุกปีแล้วไม่ใช่ปีนี้ เรียนสอบไปทำไรนักธรรม สอบเรียนไปก็ไม่ใช่ได้ชาย เราไม่ได้ทำงาน ที่เกี่ยวกับนักธรรม นี่คือความเข้าใจผิดที่พูดอย่างนั้น ก็เลยฝากบอก เหมือนวันก่อนได้พูดกับท่านเจ้าวาด ทั้งสองวัดนั่นแหละ หรือวัดภูเขาทองกับวัดเขาอ้อว่า จริงๆต้องคิดใหม่หมายถึงพระที่คิดว่าไม่ได้อะไร ให้คิดว่าการเรียน หรือการสอบนักธรรมนี่ จริงอยู่ถ้าเราคิดเฉพาะตนเองว่าไม่ได้อะไรก็คิดไป มีสิทธิ์คิดไปได้เลย แต่ควรจะคิดว่าเรามาอาศัยอยู่ที่วัดหรือสถานที่ใดนี่เรา จะตอบแทนสถานที่นั้นได้อย่างไร ไม่ใช่แค่กวาดขยะถูพื้น หรือว่าทำกิจวัตรอย่างเดียว แต่ว่าการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาโดยการศึกษาพระปริยัติ นี่ถือว่าเป็นการตอบแทน อย่างดีทีเดียว ยิ่งถ้าเกิดสมมุติท่านตั้งใจเล่าเรียนสอบผ่านขึ้นมา นอกจากเป็นเกียรติประวัติกับตัว พระเองแล้ว ครอบครัวก็มีความภาคภูมิใจ วัดที่เราอยู่อาศัยก็ เป็นเกียรติประวัติของวัดด้วย ว่า มีภิกษุที่บวชเข้ามาแล้วไม่มา เช้าเอนเพลนอนอย่างเดียว แต่ว่าท่านก็ศึกษาปริยัติปฏิบัติ ปฏิเวทจะได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าท่านก็ได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ อย่างนี้ไม่ดีกว่าหรือแทนที่ว่าคิดว่า ไม่ได้อะไร ก็บางส่วนหรือส่วนใหญ่ก็เข้าใจจะมี พระใหม่ๆ ไม่กี่รูปที่คิดว่าไม่ได้อะไร นะ ก็เลย ฝากไว้ <laughs> งานเยอะจริงๆช่วงนี้แต่มานี่ เมื่อวานซืนนี่เดินทางไปนู่น วัดคูหาสวรรค์ ไปเซ็นเอกสารของบประมาณจากสำนักงานพระพุทธศาสนา จริงๆแล้วไม่ได้เริ่มต้นขอเองนะ เพราะว่างบประจำปีก็มาทุกปี ก็เฉลี่ยกันไปว่าปีไหน ให้วัดไหน ก็ ทำประวัติข้อมูลไปว่าจะบูรณะปฏิสังขรณ์ในส่วนไหน ก็จะ พิจารณา แล้วใช้เวลานานด้วยนะ ไม่ใช่ว่า ขอเดือนนี้จะได้เดือนหน้า <laughs> ไม่ใช่ ขอปีนี้จะได้ปีนี้ก็ไม่ใช่ นี่ขอปีนี้นี่ 2565 ถ้าสมมุติว่าผ่านจริงๆ ก็จะไปได้นู่น ปี 2567 เคยถามผู้รู้เหมือนกัน นี่ที่วัดตอนนี้มี พระรูปหนึ่งท่าน มีความรู้ในเรื่องของราชการระบบราชการเป็นครูมาก่อน แล้วก็ทำงาน เกี่ยวกับ การศึกษา ให้ท่านได้ช่วยในเรื่องของเอกสารข้อมูลต่างๆก็เก่งทีเดียว ท่าน สงชัยสุขทอง อาตมาก็ เรียกเป็นกันเองว่า ท่านครู <laughs> ท่านพระครูเหมือนกัน แต่ไม่ได้แต่งตั้งจากทาง เบื้องบน อันนี้เรียกกันเองด้วยความสนิทสนม ท่านก็ได้ช่วยเหลือ งานพระศาสนาในส่วนนี้ด้วย เนี่ย แต่ละวัน งานเยอะ บางทีก็เหนื่อยก็เบื่อเหมือนกัน คิดจะละทิ้งในบางเรื่อง แต่พอคิดไปด้วยกิจภาระหน้าที่นี่ ที่เรา เลือกเอง จะมาอยู่ตรงนี้ ก็ต้องทำไปอย่าท้อ วันก่อนได้โพสต์ใน Facebook ให้กำลังใจญาติโยมว่า เวลา ญาติโยมท่านผู้ฟัง เกิดอ่อนแอท้อแท้เบื่อหน่าย ไม่มีกำลังจิตกำลังใจในการทำหน้าที่ หรือว่ามีปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากระทบ ขอให้ทำจิตใจเข้มแข็งโดยนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าฟังบทสนทนานี้แล้วจะทำให้เรามี ความเข้มแข็งขึ้น คือตอนหนึ่ง ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเสด็จไป โปรดโจรองคุลิมาน โจรองคุลิมานก็คือผู้ที่ ฆ่าคนบ้างตัดเอานิ้วมือบ้าง เป็นผู้โหดเหี้ยมโหดร้าย ในขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไป บริเวณหมู่บ้านที่โจรองคุลิมานกำลังไล่ล่าหานิ้วมืออยู่ ก็มีผู้ประสงค์ดีเข้ามา กราบทูลว่า ขอพระองค์โปรดทรงเสด็จ หนีไปเถิด หรือว่าโปรดทรงเสด็จไปที่อื่นเถิดอย่าอยู่ที่นี่เลย โจรองคุลิมานนี่มันร้ายนัก มันฆ่า ไม่เว้น ไม่ว่าเด็กคนแก่หรือแม้กระทั่งว่านักบวช ถ้าต้องการนิ้วขึ้นแล้ว ขอพระองค์ทรงไปที่อื่นเพราะอาจจะอันตรายถึงชีวิตแก่พระองค์ได้ พระผู้มีพระภาคตรัสในทำนองว่า เรา เดินทางมาไกลแล้วจะให้เรากลับหลังหันกระนั้นหรือ โดยใจความประมาณนี้นะไม่ได้ยกบาลีมา เราเดินทางมาไกลแล้วจะให้เราเดินกลับหลังหันกระนั้นหรือ บุคคลผู้ หวังดีก็ ฟังพระธรรมเทศนาจากพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์พูดในลักษณะที่ว่า คือต้องการมาโปรดองคุลิมานให้กลับใจ เพราะ ตอนนี้ชาวบ้านเขาก็ขวัญผวากันหมดแล้ว แต่พระองค์นี่ สามารถที่จะ ช่วยชาวบ้านได้ และก็เป็นจริงอย่างที่เราได้ยินได้ฟังมา พระผู้มีพระภาคเจ้าสามารถ ทำให้โจรองคุลิมานกลับใจถึงขนาดว่าหันมาบวช เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา พอบวชแล้วก็ เป็นคนดี มีความอ่อนน้อมอ่อนโยน แต่ด้วยบาปกรรมที่ทำเอาไว้เวลาไปไหนก็มีความหวาดระแวง ว่าจะโดนทำร้ายบ้างว่าจะโดนรังเกียจเกลียดชังบ้าง พระพุทธเจ้าบอกว่าให้อดทน แล้วก็ทำความดีต่อไป นี่จะได้ว่า บารมีของพระพุทธองค์นี่สามารถ เปลี่ยนคนได้ และก็สามารถให้กำลังใจคนได้ ขอเพียงแต่ เราพยายาม นึกถึงเท่านั้นเอง เราก็จะมี กำลังจิตกำลังใจ ในการทำ กิจการงานหน้าที่ต่างๆอย่างดี หรือแม้กระทั่งว่าการเดินทาง ไปไหนมาไหนเราก็จะมี ขวัญกำลังใจที่ดี เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้านี่ชื่อว่าเป็นผู้สุคโตแปลว่าไปดี ไปดีด้วยการ คิดดีก่อน หมายถึงว่าก่อนจะไปนี่พระองค์ก็คิดดีว่าจะไปไหนไปทำอะไร หรือว่า แม้แต่จิตวิญญาณที่เรามาสู่โลกนี้นี่ บางดวงบางจิตก็มาดีบางจิตก็ มาไม่ดี บางจิตมาอยู่แล้วก็ไปดีบางจิตมาอยู่แล้วก็ไปไม่ดี อย่างพุทธภาษิตที่ว่าโชติตมะปรายโน ประเภทโชติตมะปรายโนคือ เกิดมาดี รุ่งเรืองมาดี แต่ว่าเวลาไปนั้นไปไม่ดี เหมือนคนที่เกิดมาในตระกูลที่ดี พ่อแม่ดีญาติพี่น้องดีทุกอย่างดีหมดแล้ว แต่ว่าไปประกอบบาปกรรมหรือไปทำอบายมุข เวลาไปก็ ไปไม่ดี หรือบางคน มีความ ขยันขันแข็ง เกิดมาอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ พร้อมทุกอย่าง แต่ว่ามีความขยันขันแข็งต่อสู้ชีวิต ต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรค ทำให้มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นได้ ไม่ตกต่ำ ประเภทนี้เรียกว่าตโมโชติปรายโน มามืดแต่ว่าได้สว่างไป หรือบางคนนี่ มารุ่งเรือง แล้วก็ ไปรุ่งเรืองก็มี อันนี้ น่าปรารถนาที่สุดเลยชีวิตแบบนี้ <laughs> เกิดมาดีอยู่ดี เวลาไปก็ ไปดี เป็นชีวิตที่เราควรจะ ปรารถนา ฉะนั้นรวมความว่า ท่านผู้ฟังนี่ ต้องการอยากให้ชีวิตเป็นแบบไหนก็เลือกทำเอาเอง เลือกทำเอาเอง พระพุทธเจ้าเป็นแต่เพียงผู้ชี้บอกเท่านั้น หรือว่าที่ท่านกำลังฟังอยู่ในขณะนี้ก็เป็นแต่ ผู้ฟังเท่านั้น อาตมาเป็นแต่ผู้บรรยายเท่านั้นส่วนญาติโยมท่านผู้ฟังต้องทำเอง ด้วยการคิดดีพูดดีทำดี และชีวิตก็จะดี เพราะอย่าลืมว่า สมเด็จพระบรมศาสดาของพวกเรา มีพระชาติเป็นถึงกษัตริย์ เป็นรัชทายาท ถ้าหากว่าไม่ออกผนวดก็จะได้ครองราชย์เป็นพระราชา แต่ว่าทรงกล้า ที่จะเปลี่ยนแปลงสภาวะของพระองค์ หมายถึงสภาวะที่จะได้ เป็นพระกษัตริย์พระมหากษัตริย์ ยอมไป ลำบาก ฝึกฝนอบรมตนเองอยู่ในป่าเขาลำเนาไพร ใช้เวลาถึง6ปี ที่สุดก็สามารถ บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้ นั่นเป็นเพราะว่าการคิดดีไปดี ทำดี แล้วพระองค์ก็ได้ดี แล้วก็อยู่เหนือดีด้วย จากนั้นพอมีดีแล้วก็นำดีมา สอนประชาชน และความดีของพระองค์ก็ ชนะ ความไม่ดีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกิเลสมารที่อยู่ในจิตใจหรือว่า บุคคลที่ คิด มุ่งร้าย ทำลายล้างก็พ่ายแพ้แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือ บารมีของ พระพุทธองค์ที่ทรงสั่งสมมาดี เอาละวันนี้ เวลาหมดแล้วก็ต้องขออนุโมทนาบุญ กับท่านผู้ฟังทั้งหลาย หวังว่าท่านทั้งหลายนั้น คงจะได้รับประโยชน์อันเกิดขึ้นจากการฟัง อย่างเช้าเช้าเช่นนี้สมควรแก่เวลา พบกันใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันเจริญพร อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนแหล่เป็นที่พึ่งของตน เกิดเป็นคน อย่าจนจิต คิดพึ่งเขา ปิดแบบเขาคำโบราณเทียนขันไข อันคนอื่นหมื่นแสนในแดนไตร พึ่งไม่ได้สักกี่วัน ก็พลันมอน คิดตั้งตนของตน พึ่งตนเถิด เป็นดีเลิศพุทธองค์ทรงสั่งสอน เป็นที่พึ่งดำรง คงถาวร และแน่นอน พึ่งได้ดั่งใจปอง ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย